โอ้ปักษ์ใต้บ้านเรา
โอ้โอ้ใต้บ้านเรา
มีน้ำเขา
ภูเขาทะเลกว้างไกล ไปได้ใต้บ้านเราไปได้
ไปใต้บ้านเรา
บ๊ายบาย
Poocao Channel สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องภูเขา Channel
ภูเขาใช่ไหม สวัสดีค่ะ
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 วันนี้นะคะก็คือรับบทนางเปิดคลิปแบบความใต้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะวันนี้นะคะเราจะมารับบทชงชาชักกันค่ะ
รับบทนางชัก
เป็นชาชักแบบปักษ์ใต้เลยไปแกะสูตรมาเพราะว่าชาเย็นเนี่ยเป็นเมนูที่เป็น favorite ของยายบุญรอดนาง
นี่จะบอกฉันเอง
ใครที่ยังไม่รู้คือบุญรอดที่เป็นสาวใต้นะ
เขาจะเป็นคนบ้า
เป็นคนที่ไหน
เป็นคนชุมพร
แล้วเธออะ
ไม่ใช่คน
เอา
เป็นเทวดา
ไม่ใส่เลือดชุมพรอยู่นะ
จะเป็นลูกครึ่ง
เป็นลูกครึ่ง
ชุมพรสุพรรณ
ชุมพรสุพรรณหลังๆป้าเริ่มไม่ชงชาให้บุญรอดกินแล้ววันนี้เลยยายบุญรอดก็เลยรับบทนาว่า
ทำเองก็ได้
มาทำเองก็ได้ก็คือป้าจะมาถ่ายทอดวิชาในการแบบว่าการชงชาปักษ์ใต้บ้านเรา
ให้มันแบบนัวให้มันแซ่บ
แต่ว่าเป็นภาคใต้แต่พูดคำว่าแซ่บ
ไม่ได้
มันต้องร่อยดิขอเสียงปรบมือต้อนรับป้าบุญรอดค่ะ
ตามไปค่ะ
มาแล้วทุกคนสวัสดีค่ะป้าในส่วนของ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้
Poocao Channel
มาแล้วต้องแนะนำตัวก่อนว่าป้าเป็นหนุ่มใต้ใช่ไหมคะ
ต้องมาตัดได้ด้วย
ครับผมเป็นคนสายครับ
อุ้ย เฮ้ยไม่เคยได้ยิน
ต้องแรงไปทางคลิปเลยนะ
ได้
แล้วบุญรอดอะบุญรอดทำพูดได้ปะเอาจริงได้แค่ไหน
แรงได้ ยินน้อย
แล้วพูดสุพรรณได้ว่าแบบแม่
พูดไปได้
แล้วแม่เอา
วันนี้โอกาสดีได้มาทำชาชัก
แต่อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่จักรแลเริ่มเปียก
รอแล้วเริ่มเดือดแล้ว
แต่โอกาสดีแต่อากาศเริ่มเอือดเราเลยต้องมีเครื่องดื่มไง
เริ่มไม่ดีแล้ว
สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือคาร์เนชั่นเปิด
เอาเลยเหรอ
เอ้า
ป้าทำไมชาชักปักษ์ใต้มันถึงดัง
มันเป็นเสน่ห์มันเป็นอาหารพื้นบ้านเป็นอาหารยามเช้ามาปัจจุบันเนี่ยมันสามารถทานได้ทุกเวลา
จริงบุญรอดนี่กินทั้งวันเลยนะ
ทั้งวันของโปรด
หลังๆป้าเริ่มไม่ชงให้แล้วเพราะกินเยอะจัดใช่ไหม
ใช่กลัวอ้วน
ไม่ทันแล้ว
ไหนป้าเป็นคนใต้หน่อยป้าลองจีบสาวสุพรรณอย่างคุณรัตดาให้ดูหน่อย
ปกติแล้วป้าเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง แต่บังเอิญเป็นคนมีเสน่ห์ ส่วนมากสุภาพสตรีจะวิ่งเข้ามาหา
แม่ยืนอย่างเงี้ย
ป้าลองจีบแม่มาแต่ได้ดิ
ผมหลักคุณหมากเลยคุณสวย
เขินมีคนเขิน
คุณสวยคุณน่ารัก คุณมีเสน่ห์
แล้วดูท่ายืนสวยน่ารักมีเสน่ห์แล้วยืนท่าเนี้ย ถ้าเกิดจะนึกถึงชาเย็นหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นชาปักษ์ใต้ชาชักปักษ์ใต้เท่านั้น
ใช่ครับ
ถ้าคุณเคยกินคุณรู้สึกว่ามันแตกต่างมันมีความแบบลงตัวกลมกล่อมนุ่มละมุนนัววันนี้ป้าจะมาเป็นที่ปรึกษาแล้วก็จะมาช่วยกันสอนบุญรอด
ได้
ว่าแบบ
การชงชา
ในการชงชา
ได้ครับ
ก็คือเขาบอกว่าชาชักปักษ์ใต้อะป้าคือเขาใช้ชาทั้งหมด3ชนิดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชาหอมชาไทยและก็ชาซีรอน มันจะให้คุณสมบัติที่ต่างกันเนอะ
พอรวมปุ๊บก็จะอร่อยเลย
มันอร่อยเลยนะคะแล้วก็นี่เลยที่สำคัญเราจะมีในส่วนของนมข้นหวานแล้วก็มีคาร์เนชั่นเอ็กซ์ตร้าด้วย จากคาร์เน ทั้งสองตัวเลย
ขาดไม่ได้เลย
ใช่แล้วแล้วก็เดี๋ยวก็มีแค่น้ำตาลทรายกรุบกริบแล้วก็มีน้ำร้อน
ยุบหยิบ อ่า
ทุกคนสามารถทำได้ที่บ้านก็คือถอดสูตรเหมือนเราอยู่ปักษ์ใต้เหมือนอยู่ร้านดังเลยวันนี้นะคะวันนี้เธอรู้ตัวหรือเปล่าว่าเธอต้องเป็นคนชัก
ใช่ ฉันชักบ่อยมากทั้งจ้า
ผมชักเก่ง
<laughs> แล้วปากก็คือ
พ่อยังยืนยัน
ขนาดพ่อยังยืนยันในขอดูท่าชักหน่อยไม่ใช่
ไม่เพราะพ่อสอนมาสอนวิธีการ
ชักชาเพราะว่านี่ไงเปิดปัญญาคาเฟ่
ใช่
วันนี้บุญรอดจะโชว์ลีลาอลังการเลยปะ
แน่นอนจ้ะ
ซ้อมดูก่อนเดี๋ยวให้ซ้อมก่อน
มองข้างบน
เธอไม่ตรงไม่ตรง <laughs> เธอไม่ตรงรูมันต้องแบบมีการแบบลีลาด้วย
อ่าคิดว่าจะได้กินไหม
ตอนเนี้ย คิดว่าไม่ได้ถ้างั้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยทุกคน
ได้สิมา
เดี๋ยวขั้นแรกป๋าก็คือว่าเอาชาทั้ง3ชนิดเนี่ย
ร้อนแล้ว หม้อต้มร้อนแล้ว
หม้อต้มร้อนแล้วแต่ว่าไม่มีไฟ
เออ
ไม่มี
เป็นหม้อเทวดา อันนี้คือการสาธิตไม่มีน้ำต้องรับอุปกรณ์อีกแล้วว่าโอ๊ย
รู้แล้วบุญรอดได้ใคร
ได้ใคร อันนี้เลยเราจะใช้ในส่วนของชาทั้ง3ชนิดอะอย่างละ1ช้อนโต๊ะอ่ะใส่ชาไทยก่อน
อ่า ได้เธอเปิดนะ
1ช้อนโต๊ะ1ช้อนโต๊ะ
หอมมาก อ่า
1ช้อนโต๊ะนะ
หอม
ปึ๊บชาไทย1ช้อนโต๊ะต่อมาเป็นในส่วนของนี้เลยชาหอมเมื่อกี้ชาไทยจะช่วยเรื่องสีเธอ
หอมจริงเธอ
แต่ว่าชาหอมจะช่วยเรื่องกลิ่นที่เป็น origi ของชาเลย1ช้อนโต๊ะเธอ
อ่า
แล้วก็สุดท้ายเป็นชาซีลอนเธอ
ได้ อันนี้หอมเหมือนกัน
ชาซีลอนก็ช่วยเรื่องความกลมกล่อมความนัว ป้าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปทำไอ้นี่
ใส่น้ำร้อน
ใส่น้ำร้อน
ใส่น้ำร้อน ร้อนมากทุกคนระวังนะคะร้อนมาก
ร้อนร้อนร้อนระวัง
โอเคโอ้ยเธอยังไม่ได้เทเลยโอเคค่ะ
โอ้ยร้อน
อ่า
เราเอาน้ำเดือดเทลงไปนะคะแล้วก็แช่ไว้10นาทีทุกคน
เออ เออ
นี่ไงมีน้ำแล้วเดี๋ยวเราวางไว้ก่อนเลย10นาที เธอลืมไปว่าต้องทำ2เสิร์ฟก็คือเมื่อกี้1ช้อนโต๊ะก็คือเป็น2ก็คือชาอย่างละ2ช้อนนะคะทุกคนแต่ว่าอันนี้เป็นช้อนชาก็เป็นฟิล 2อ่ะ
ใช่ เพิ่มไป เอออ่า
ถ้าจะเอาถูกต้องไปดูช่องอื่นค่ะ
เออ
ไปดูช่องแม่เทวดาป้าเติมน้ำเหรอ
เติมน้ำหน่อย เดี๋ยวร้อนลูกร้อนแล้วหลบหลบหลบ
อ่า
ลืมบอกป้าอ่ะ
ซึ่งอันเนี้ยก็คือเสน่ห์ของหนุ่มใต้นะคะ
เขาเป็นคนอารมณ์ขันนะหนุ่มใต้เขาหร่อยนะ
อุ้ยสีสัว
คืออันนี้เราใช้พลาสติกชนิดที่มันหนามากแบบทนความร้อนนะคะทุกคนแต่ปกติเขาจะใช้เป็นแบบสแตนเลสแต่เราอยากให้เห็นสีผ่านไป10นาทีแล้วทุกคน
ร้อนมาก นานได้แล้วเด้อ
เดี๋ยวเธอต้องยกถุงกรองออกเขาบอกให้คั้นน้ำออกมาให้หมดอาจจะเอาใช้ช้อนแบบ
บ้า ไปเพิ่งจัดตัวโอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
สีดีมากสีดีมาก
มึงเหมือนกูทำเองเลยอ่ะเพราะว่ามือหนึ่งกูก็ต้องจับอีกที่จับอีกมือมึงเหมือนกูทำเองเลยอ่ะ
มามามา
โอเค1 2 3บุญรอดเปลี่ยนมาพักไว้โอเคค่ะต่อไปเดี๋ยวให้บุญรอดใส่น้ำตาลทราย2ช้อน
มามาจะรู้
2ช้อนชา
ตกไหมคะ
ไม่น่า ไม่น่าเหลือ
น้ำตาล2ช้อนชาเธอ อีกอันหนึงเป็นความหวานมันที่ขาดไม่ได้เลย
ใช่ภูเขา
เป็นในส่วนของนมข้นหวานคาร์เนชั่นค่ะทุกคนก็คือนางอาจจะทำให้สีอ่ะแบบว่าสวยนัวละมุน <laughs> เมื่อกี้ใส่น้ำตาลทรายไปแล้วเดี๋ยวเราจะใส่นมข้นหวานคาร์เนชั่นลงไปด้วย
นะครับ เอาว่ามันไม่เกี่ยวอ่ะ ใช่ภูเขา
ในสูตรบอกว่า 2 ช้อนโต๊ะ แต่ว่าเราทำ4เสิร์ฟก็เป็น 4 ช้อนโต๊ะ
มา
ก็คือจะทำให้รสเนี่ยเป็นรสหวาน
หวานเข้มข้น
ละมุนเป็นหวานละมุนแล้วทำให้สีมันสวยด้วยเธอ
ใช่
อุ้ยเธอสีสวยมาก
หอมหอม หอมหอม
แล้วต่อไปคือไฮไลท์ของงานนี้เธอ งานชักต้องมาแล้วบุญรอดพร้อมเปล่า
พร้อมเบียร์
เอาเธอรู้ป่ะทำไมมันถึงต้องชัก คือเวลาชาชักใช่ไหมป๋าคือหนูไปอ่านมาเขาบอกว่ามันจะทำให้น้ำที่มันร้อนมากอะลดอุณหภูมิลงเวลามันกินอะมันจะได้กำลังโอเค
ไม่ร้อนเก
ไม่ร้อนเกินแล้วก็ทำให้ในส่วนของนมในส่วนของชาเนี่ยเข้ากัน
ิน เข้ากัน
ถ้าเกิดสมมติเราให้ข้อมูลผิดนะคะให้โทษอินเทอร์เน็ต
เพราะว่าไม่ใช่เรา ไม่ผิดเลย
เธอเลิกคนได้แล้วเธอต้องชักแล้ว
ฉันพร้อมแล้ว
เธอพร้อมแล้วใช่ไหม
ต้องจุดธูปก่อนเปล่า
ไม่ต้องจุด
เอา
ก็ให้ลูกชักให้ดีนะ อย่าหายฮอก
เราดูเลย
เดี๋ยวดูเลยพร้อมไหม
พร้อมแล้วเลย
โอเคค่ะ
ไม่ ไปไกลจัง
ยกสูง
มันต้องแบบไปไปมามาบุญรอด
เล็กๆไปมาก่อน ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อุ้ยมันจะมีฟองเห็นปะ
เวลาหนูยกอันนี้ขึ้น
มึง
โอ้โหสวย
อุ้ยดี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 แล้วดูปลาคอยเช็ดยิ่งกว่า
โน่โน่ชักไม่ฮอกเลย
อวยยิ่งกว่า
ชักสวยหมา
ฉันไม่ข้ามหนูมากไปลองไหม
เธอขนาดบุญรอดยังทำได้เลยทุกคนในโลกก็ต้องทำได้คือเป็นเมนูที่ง่ายเธอ
แค่มีคาร์เนชั่นทำได้แล้วจ้ะ
ก็ต้องมีการพ้อยขากระเทยชาชักกระเทย
เดี๋ยวเรารู้จะได้กินไหมเด้อ
หลังต้องแอน
หน้าต้องเชิด
มองมองมองด้วยมองก่อนมอง
ต้องมองก่อน
เลยกูให้เลย
ปากต้องจู โอ้
แต่
เราให้มาแล้วดีกว่า
อุ้ยอุ้ย รู้แล้วบุญรอดได้ใคร
นะครับภูเขา
แล้วก็เทใส่น้ำแข็งเลย
ดูสีสวยมากเลย
สีสวยมากอิทังเม
ดีมาโอ้บุ
โอ้ยถ้าเหลือไม่เป็นไรพอ
ให้พี่สอง
และที่สำคัญเธอนี่เลย
นี่เลย
คาร์เนชั่นเอ็กซ์ตร้า
ที่สุดนะว่าไม่ได้นะ
นี่เลยค่ะ
มันเลิศมากเลยมันชอบ สามรอบเลย
โอ้สวย
เธอจะบอกว่าร้านฉันเนี่ยนะใช้ตั้งแต่เปิดร้าน ว่าไม่ได้จ้ะ
คาร์เนชั่นนี่คือยืนหนึ่ง
ที่สุดจ้ะ
ฉันเห็นมาตั้งแต่ฉันรู้จักกับนางตั้งแต่มาชิมกาแฟบ้านหยาคือต้องให้เลยคาร์เนชั่นเอ็กต้า
จริง เท่านั้นมันจะเพิ่มความมันความเข้มข้นเพิ่มที่มันสีสวยงามด้วย
หอมหอมกรุ่น
นี่ คน
หอมกุด
หอมกุลนี่คนเลือกใช้คนนี้
จริง
ก็คือคาร์เนชั่นเอ็กต้าเธอ
ยังไงเด้อ
มันเป็นสูตรที่แบบว่าเข้มข้นเลย extra ไงมีติดบ้านไว้เลยอ่ะชิมบุรคนเลย
อ่า
อุ้ยเธอมันสวยงามมาก ฉันเหมือนส่วนเกินปะ
เธอเลิศมาก
โอ้โห นุ่มอ่ะ
มันคือรสชาติชาที่แบบว่าถูกใจมากๆมันแล้วมันหอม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 มาก
มันหอมมันจริงๆเข้มข้น
โอ้ยหอมกว่าคนที่บ้านอีกอ่ะ
เอา
คนไหนคะ <laughs> ที่บ้านอยู่กันหลายคนค่ะเธอแล้วดูดิสีมันสวยมากเลยนะคือคาร์เนชั่นเอ็กต้าเขาให้สีที่มันขาวกว่ามันทำให้สี่สันของอาหารมันแบบสวยงามขึ้นน่ารับประทาน
ใช
มันจริงๆอ่ะอุ้ยโดนใจอ่ะ
อะไรไหม
คือใช้กับของคาวก็ได้นะป๊าอาหารก็ได้แล้วก็เครื่องดื่มก็ได้
อ๋อต้มยำก็ใส่ได้เหรอ
ไม่ได้
ใช่ทำอาหารคาวก็ได้แล้วป๊าพอชิมปุ๊บป๊าจะรู้สึกถึงความชัดของกลิ่นชาใช่ปะ
โอ้ยหอม
เพราะว่าตัวคาร์เนชั่นเอ็กต้าเขาไม่ไปกลบกลิ่นเอกลักษณ์ของชาเลยป๊ารวมถึงกาแฟหรือว่าอาหารเครื่องดื่มอื่นๆด้วย
กินแล้วมันชื่นใจ
รสชาติมันมันกว่านมสดทั่วไปด้วยเธอจริงๆมันจริงๆ
มันกว่าดู มันยังไงลองกินดิ แรงอีก เธอถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากเสียคาร์เนชั่นเอ็กต้าเนี่ยซื้อได้ที่ไหนบ้าง
คือจริงๆอะป๊ารู้อยู่แล้วเพราะป๊าซื้อประจำคาร์เนชั่นเอ็กต้ามีทั้งหมด2ขนาดด้วยกันนะคะทุกคนแบบที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นแบบกระป๋องเนาะ
อ่า
แบบกระป๋องขนาด 385 กรัม 21 บาท
แล้วก็มีขนาดแบบถุงด้วย1กิโลกรัมนะคะ51 บาทเท่านั้นสามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยทุกบ้านใช้ปลาและที่สำคัญคือร้านดังๆจากภาคใต้เขาการันตีเลยนะว่าคาร์เนชั่นเอ็กต้านะคะตัวจริงเรื่องความอร่อยเข้มข้นหอมมันเลย
ยังไง ยังไงพวกเรา หอมมันจริงๆทุกคน
ไม่งั้นปัญญาคาเฟ่ไม่เลือกใช้นะปาก็เลือกใช้มาตลอด
ถูกต้องถูกต้อง
จริง
ถูกต้อง
ถูกต้อง
นะ
ก็สำหรับคาร์เนชั่นนะคะที่นอกจากจะมามอบความเข้มข้นอร่อยหอมมันให้เราในวันนี้แล้วนะคะเธอสามารถเข้าไปที่
ยังไง
Facebook นะคะของ Carnation Aroi Club ได้เลยเพราะว่าเขามีกิจกรรมปังๆให้เธอได้ร่วมสนุกแล้วก็มีของรางวัลที่แบบปังๆฉ่ำๆจุกๆมากมายไปดูได้เลยหน้าเพจนะคะทุกคน
คาร์เนชั่นอะไรครับ
ใช่ โอเคฝากช่องหน่อยเร็ว
วันนี้ก็ขอบใจช่องภูเขา Channel ทางบุญรอดแล้วก็ภูเขา
อ่า อ่า
ได้มาทำชาชัก
อ่า
ให้กับ FC ทุกๆคน
มาแล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วย
ท้ายสุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามภูเขา Channel ทาง YouTube Facebook Instagram
อ่า
TikTok
อ่า
Twitter
ครบเลย
ขอบคุณมากด้วยความขอบพระคุณครับ
อ้า
ขอบคุณค่ะ
วค่ะ
วันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายอร่อยมากเลย
Poocao Channel จะบอกว่าปัญญาคาเฟ่นี่ก็เหมือนแบบว่าเป็นสูตรใต้ๆเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นคนใต้ทำ
ใช่ แล้วมีคนใต้มาบ่อยมาก
เจ้าหญิงมัสสุรีมาปะ
ก็หลังกาวีเมื่อสมัย200 ปี
ทายาทรุ่นที่7อะไร
แต่เจ้าหญิงมา
น่ากลัวมากฉันกลัวเพลงนี้มาก